สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พามาชมคลิปของคุณยายท่านนี้นะครับ น่าชื่นชมมากนะครับ ซึ่งมันเป็นวิธีการง่ายๆนะครับ ที่เราสามารถหาอุปกรณ์ต่างๆ ที่เขาทำเนี่ยหาได้จากรอบตัวเราเลยนะครับ ตัวอย่างเช่นลูกบอล แก้วกระดาษ กระดาษทิชชู่นะครับ คุณยายท่านนี้เนี่ยเขามีเทคนิควิธีการที่ยอดเยี่ยม เป็นวิธีการที่มีความหลากหลายนะครับ แฝงไปด้วยความสนุก ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเด็กคนนี้เติบโตขึ้นมาจะต้องเป็นเด็กที่ฉลาดอย่างแน่นอนนะครับ ทุกๆอย่าง ทุกๆกิจกรรมที่เด็กน้อยคนนี้ได้ลงมือทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดินรอบกรวย หรือว่าการทรงตัวบนกระดาษทิชชู่ และที่สำคัญเลยนะครับ ต้องชื่นชมคุณยายท่านนี้นะครับ ที่นำเทคนิควิธีการต่างๆเนี่ยมาสอนหลานได้อย่างสนุกสนานเลยนะครับ แล้ววิธีการนี้ดีเช่นกันนะครับ ก็คือการเอาหนังสือไว้บนหัว แล้วก็เดินทรงตัวเพื่อเอาไปวางยังจุดหนึ่งนะครับ กิจกรรมต่างๆเหล่านี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถเอาไปสอนลูกนะครับ ไปสอนได้หรือว่าคุณครูที่โรงเรียนนะครับ เป็นกิจกรรมที่ผมว่ามันโอเคมากเลยนะครับ ทุกๆอย่างนะครับ เริ่มจากการเล่นนะครับ ให้สนุกนะครับ มันจะช่วยเสริมสร้างสมองที่แข็งแรงของเด็กๆนะครับ ด้วยการลงมือทำนั่นเอง สมองที่แข็งแรงเกิดจากกล้ามเนื้อมือที่แข็งแรง และเมื่อเล่นเสร็จแล้วคุณยายก็พาเก็บของเล่น ขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบคลิปนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ